นี่คือ รถไฟเอลล่า
อันนี้คือวิธีการที่เรากิน มะพร้าวนะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเอาคลิปศรีลังกามาให้ดูนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยที่วิดีโอมาแบบแนวตั้ง เพราะนี่เป็น vlog แรกที่เราถ่ายเล่นๆเอาไว้ดูค่ะ แต่เราคิดว่ามันเป็นทริปที่สนุกมากที่อยากจะแชร์ให้ดูด้วยค่ะ ขึ้นรถไฟครั้งแรกสภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คนล้นออกไปข้างนอกขยับตัวไม่ได้เลย ทุกคนเหงื่อออกเลยยกแขนขึ้นจับราวด้วยความที่เราเตี้ยด้วยอะเนาะ จึงได้กลิ่นทุกองศา ต้องยืนอย่างนี้ 2 ชั่วโมงเกือบเป็นลมค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้นะ ระหว่างทางก็มีขนมขายและมีคนร้องเพลงตลอดทางค่ะ สนุกมาก ถึงคานดีแล้วค่ะ ขอบอกตรงนี้เลยว่าคานดีเป็นเมืองพุทธที่ขลังมากค่ะ จากที่เราอยู่ที่นี่มาหลายวันคือทุกคนใส่เสื้อขาวเข้าวัดแทบทุกวันทั้งเช้าและเย็น รวมทั้งเด็กนักเรียนท่องบทสวดมนต์คล่องมากโดยไม่ต้องดูบทสวดมนต์เลยค่ะ รู้สึกเหมือนย้อนกลับไปเมื่อ 2,000 ปีก่อนเลย ประทับใจมากค่ะ
เมาเหรอ
นี่คือวัดเขี้ยวแก้วค่ะ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า มีชาวพุทธหลั่งไหลมาสักการะทุกวันแล้วก็แน่นมากค่ะ ดูจากที่เรามาตั้งแต่ตี 5ซึ่งคิดว่ามาเช้าแล้วนะคะ แต่ดูคนที่มารอก่อนสิคะ เยอะมาก ชาวพุทธที่เห็นนี่คือคนท้องถิ่นนะคะ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ถึงบอกว่าที่นี่คือเป็นเมืองพุทธที่ขลังมากค่ะ เราตามหนังสือท่องเที่ยวมาร้านหนึ่งค่ะ น่ารักมาก ร้านนี้จะออกแนวอินดี้หน่อยนะคะ รอนานนิดนึง ระหว่างที่รออาหารก็เล่นกับน้องลิงไปก่อนค่ะ
They can come in.
หน้าตาน่าทานมากใช่ไหมคะ สมกับที่รอนานจริงๆ แบกเป้กันต่อค่ะ เราจะไปที่ที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของศรีลังกากันค่ะ รถบัสที่เรานั่งก็เป็นแบบท้องถิ่นอย่างที่เห็นนะคะ เราก็ช่วยยกของขึ้นลงรถบัสตลอดทางช่วยๆกันค่ะ
กำลังไปที่พัก
นี่คือที่พักของเราราคาต่อคืนประมาณ 500 บาทค่ะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าเพื่อมาขึ้นภูเขาที่เห็นข้างหลังค่ะ นี่คือซิกิริยา Rock Fortress นะคะ หรือเรียกว่าหินราชสีห์ บางคนก็เรียกว่าราชวังลอยฟ้าค่ะ เป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของศรีลังกา ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าค่าเข้าชมนี่แพงมากนะคะ ประมาณ 1,500 บาทต่อคนค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครไม่อยากเสียเงินเรามีอีกที่ที่หนึ่งที่สวยมาก ตามไปดูกันค่ะ ที่นี่ล่ะค่ะ ดูวิวสิคะ มองเห็นสิกิริยาร็อกข้างหลังด้วยค่ะ
Turn turn. Oh, it's a lot of people.
และเป็นที่ที่ดูพระอาทิตย์ตกดินได้สวยที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ
Not the phone, my.
กำลังเดินกลับแบบมืดมากเลยอ่ะ <laughs> หิ่งห้อย เมื่อกี้เจอหิ่งห้อยเยอะมากหิ่งห้อย
Can I see?
Yeah.
Which one is it?
เรากำลังนั่งรถไฟเอล่าที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งถ้ามาศรีลังกานะคะ นอนซีเริ่มจะชอบการนั่งรถไฟที่ศรีลังกาแล้วค่ะ เพราะทุกขบวนที่เราขึ้นจะมีคนร้องเพลงและปรบมือเข้าจังหวะตลอดทางสนุกมาก
นี่คือ รถไฟเอล่า ระหว่างทางเราก็จะเห็น เป็น tea plantation ทำให้นั่งอยู่แบบ ประตูมันจะได้แบบยืดขาไปอย่างนี้ได้
เห็นน้ำตกไหมคะ นี่เป็นวิวข้างทางที่เราจะได้เจอถ้าขึ้นรถไฟจากคานดี้ไปเอล่าค่ะ ที่เห็นนั้นคือไร่ชานะคะ สังเกตว่าผู้คนจะนั่งหย่อนขาออกมาข้างนอกและชมวิวข้างทางกันค่ะ นี่แหละค่ะคือไฮไลท์ของรถไฟเอล่า
Is it nice, Ella?
เอล่าเป็นเมืองท่องเที่ยวคล้ายๆภูเก็ตค่ะ แต่ที่นี่จะมีความเรียบง่ายแล้วก็อยู่ท่ามกลางไร่ชาที่สวยงามค่ะ
Thank you.
นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
อ่าฮะ
มันดีมาก
เอาประดัง
Thank you.
Thank you.
Enjoy, man. I like it. And it's really nice. It's not from the can.
ตอนนี้พามาที่ Nine Arch Bridge
สะพานไนอาร์คบริดจ์ถูกสร้างขึ้นในสมัยที่อังกฤษเข้ามาปกครอง มีสไตล์ของทรงโค้งแบบโรมัน9ช่อง ช่วงสงครามโลกอังกฤษไม่สามารถส่งเหล็กมาสร้างสะพานได้ ดังนั้นสะพานนี้จึงถูกสร้างจากหิน อิฐ และซีเมนต์เท่านั้นค่ะ
อันนี้คือวิธีการที่เรากิน มะพร้าวนะ อันนี้ใช้เปลือกมาทำ
ถึงเวลากลับแล้วค่ะ เรานั่งรอรถไฟในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ร้านนี้ชิคมากค่ะ ถึงเวลาที่เราจะได้นั่งรถไฟข้ามสะพานบ้างแล้ว และเช่นเคยค่ะ มีรถไฟที่ไหนก็จะมีการร้องเพลงที่นั่น เมื่อได้ยินเสียงเพลงบนรถไฟ นอนซีก็อดไม่ได้ที่จะไปร่วมวงกับน้องๆเขาละค่ะ วันนี้เราได้เพื่อนใหม่เยอะมาก สนุกสุดๆค่ะ